เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของการปรับสูตรจัดสรรทรัพยากรการศึกษานะครับโดยการจัดบัตรสวัสดิการนักเรียนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับแนวคิดที่มาที่ไปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณภูมิศรัณย์ ทองเลี่ยมนาค รักษาการผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในช่วงเล่าเรียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบของที่ระลึกจากธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นรถออมสินและก็รุ่นอาชีพในฝันนะครับเพียงสองรางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับและก็ส่งคำตอบของท่านมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับท่านสามารถเข้าไปร่วมสนุกด้วยการเข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมสนุกตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับเข้าไปได้ทุกสัปดาห์นะครับมาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้เปิดรับจองกระปุกออมสินลวดลายพิเศษนะครับโดยเปิดรับจองผ่านทาง จี เอส บี Metaverse นะครับจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กระปุกเท่านั้นนะครับเปิดรับจองจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หรือว่าหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับเปิดรับจองกระปุกออมสินลวดลายพิเศษนะครับผ่านทาง จี เอส บี Metaverse จำนวนจำกัดนะครับเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบเท่า เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน กระปุกเท่านั้นผู้ที่สนใจก็สามารถเปิดจอง เอ่อ เปิดรับจองได้แล้วนะครับโดยจะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้เปิดรับจองกระปุกออมสินลวดลายพิเศษนะครับผ่านทาง จี เอส บี Metaverse นะครับหมดเขตรับจองวันที่เท่าไหร่นะครับหมดเขตรับจองวันที่เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพหรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยหรือผู้ขับขี่รถสาธารณะก็ได้วงเงินสินเชื่อนะครับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทจนถึง สามแสน บาทโดยจะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีตลอดอายุสัญญานะครับระยะเวลาในการชำระคืนมีเวลานาน ห้า ปีครับปลอดชำระในช่วง หก งวดแรกผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทั่วประเทศก็ได้นะครับหมดเขตวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับหรือจนกว่าจะจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับได้ดำเนินการปรับปรุงระบบการจัดเก็บค่าผ่านทางทางพิเศษช่องทางขาออก จึงมีความจำเป็นจะต้องปิดและเบี่ยงปิดการจราจรและเบี่ยงการจราจรบนทางพิเศษบูรพาวิถีนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการทางพิเศษได้ทำการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการแล้วก็ติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจร พร้อมกับไฟวับวาบนะครับเพื่อเป็นการให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางพิเศษได้รับทราบล่วงหน้าแล้วนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับ ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี เต็มสุขเต็มสิบนะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกกลุ่มกิจการให้ สามารถเข้าถึงสินเชื่อดังกล่าวได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี แบบบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับวงเงินสินเชื่อไม่เกินสิบล้านบาทครับ อัตราดอกเบี้ย ช่วงหกเดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีนะครับการผ่อนการชำระคืนก็จะปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานสองปีแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนานสิบปีด้วยกันนะครับ สำหรับหลักประกันที่จะนำมาใช้ประกอบในการขอสินเชื่อนั้นถ้าเป็นวงเงินไม่เกินห้าล้านบาทสามารถที่จะใช้บสย.ค้ำประกันสินเชื่อเต็มวงเงินได้เลยนะครับหรือว่าจะใช้สมุดเงินฝากออมสินก็ได้สลากออมสินพิเศษก็ได้พันธบัตรก็ได้นะครับที่ดินหรืออาคารก็ได้เช่นกันนะครับส่วนโฉนดที่ดินก็ได้ครับหรือจะเป็นคอนโดมิเนียมก็ได้นะครับเพื่อนำมาใช้เป็นหลักประกันกรณีที่ มูลค่าของหลักประกันไม่เพียงพอเนี่ยยังสามารถที่จะใช้บสย.ร่วมค้ำประกันด้วยก็ได้เช่นกันนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือถ้าจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อได้ครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับแล้วก็ที่ Facebook ก็เข้าไปที่เพจ จี เอส บี Society นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับพร้อมที่จะดำเนินโครงการประกันภัยข้าวนาปีแล้วก็โครงการประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งโครงการทั้งสองโครงการนี้จะให้ความคุ้มครองภัยธรรมชาติทั้งหมดเจ็ดภัยด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยภัยที่เกิดจากน้ำท่วมหรือว่าฝนตกหนักนะครับภัยที่เกิดจากภัยแล้งฝนแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงภัยประเภทที่สามคือภัยที่เกิดจากลมพายุหรือว่าพายุไต้ฝุ่นนะครับประเภทที่สี่ก็คือภัยที่เกิดจากอากาศหนาวหรือว่าน้ำค้างแข็งหรือลูกเห็บนะครับประเภทที่หกก็คือภัยที่เกิดจากไฟไหม้และช้างป่าแล้วก็สุดท้ายครับภัยที่เป็นภัยจากศัตรูพืชและโรคระบาดนะครับโดยมี วงเงินคุ้มครองสำหรับข้าวนาปีไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งรัฐบาลก็จะสนับสนุนค่าเบี้ยประกันให้ส่วนหนึ่งหากเกษตรกรมีความประสงค์ต้องการซื้อประกันเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเลือกซื้อด้วยตนเองได้ง่ายๆครับเพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Insure นะครับหรือว่าติดต่อที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเล่าเรียงครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ แนวคิดในการจัดสรรทรัพยากรการศึกษาจัดบัตรสวัสดิการนักเรียนเพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำนะครับเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณภูมิศรัณย์ทองเลี่ยมนาครักษาการผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณภูมิศรัณย์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ กับแนวคิดนี้เป็นยังไงฮะแล้วก็จะลดความเหลื่อมล้ำได้ยังไงครับ
ก็จริงจากข้อมูลที่เราได้ไปดูจาก การสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับเขาก็พบว่า
ครับ
ในกรุงเทพเนี่ยมันมีเรื่องของ คนกรุงเทพเนี่ยคน เด็กนักเรียนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยมีค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาเนี่ยสูงกว่า จังหวัดอื่นๆโดยเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยถึงประมาณสองเท่านะครับอันนี้ก็คือเป็น
โอ้โห
สิ่งที่เราได้พบมาก็พบว่าค่อนข้างน่าตกใจนะครับ
ครับ
แต่ว่าโดยมากเนี่ยกรุงเทพเนี่ยเด็กนักเรียนก็จะมีเรื่องของค่าเล่าเรียนนะครับค่าธรรมเนียมต่างๆที่สูงกว่าที่อื่นค่อนข้างเยอะ
ครับ
รวมไปถึงค่าเดินทาง
ครับ
ก็จะเยอะกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับก็คือเฉลี่ยตกปีละประมาณเกือบ เจ็ดพัน บาทนะครับ
โอ้โหครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูในเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยครับ ระหว่างเด็กที่มาจากครอบครัวที่ยากจนกับครอบครัวที่ร่ำรวยสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ กับล่างสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับก็จะพบว่าค่าใช้จ่ายในการศึกษาเนี่ยก็สูง ต่างกันถึงประมาณ สิบสอง เท่านะครับ
โอ้โห
ระหว่างเด็กเด็กจนเนี่ยคือเสีย้ค่าเทอมประมาณปีละ
โอ
สามพัน บาทในขณะที่เด็กที่อยู่ในฐานะร่ำรวยเนี่ยก็จะโดยเฉลี่ยก็ประมาณปีละ
ครับ
ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ฮะ
รวมไปถึงค่าเดินทางค่าหนังสือค่าอุปกรณ์เครื่องแบบเนี่ยก็ต่างกันค่อนข้างเยอะระหว่างเด็กยากจนกับเด็กที่ร่ำรวยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นตัวบ่งชี้เหมือนกันว่า คุณภาพการศึกษาระหว่างคนที่เขามีความพร้อมในการที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะได้เรียนในโรงเรียนที่อาจจะมีคุณภาพดีหรือว่ามีหลักสูตรที่ดีหรือมีเงินซื้อพวกหนังสือตำราต่างๆนะครับเมื่อเทียบกับนักเรียนที่อยู่กลุ่มยากจนที่เขาใช้เงินน้อยกว่านั้นเนี่ยหลายเท่าเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะ บ่งบอกได้เหมือนกันว่าคุณภาพการศึกษาหรือว่า สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยก็น่าจะมีความแตกต่างกันระหว่างเด็กที่มีความพร้อมกับเด็กที่เรียกว่าขาดความพร้อมนะครับซึ่ง
ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูตามหลักจริงๆของประเทศนะครับว่าเด็กทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคเท่าเทียม จริงๆเราก็มีกรม
ใกล้เคียงได้ไหมฮะ
ใช่ใกล้เคียงครับอาจจะไม่ต้องเท่าเทียมแต่อย่างน้อยก็ไม่ควรที่จะห่างกันเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยแม้ว่าเราจะมีโครงการเรียนฟรีสิบห้าปีโครงการอุดหนุนเงินอุดหนุนต่างๆเนี่ยแต่ว่า
ใกล้เคียงก็ยังดี ครับ
เนื่องจากว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีการปรับ ปรับเรื่องของเงินอุดหนุนให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับอย่างเช่นเรื่องของ เงินรายหัวเนี่ยก็น่าจะประมาณสิบ สิบสองปีได้แล้วมั้งที่มีการตั้งตัวเลขขึ้นมาแล้ว
ครับ เท่าเดิมใช่ไหม
จริงแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของเงินเฟ้อมีเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนไปเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของ
อืม
เรียกว่าการอุดหนุนน่าจะเป็นการส่งเสริมให้กับนักเรียนกลุ่มที่เรียกว่าเขาขาดความพร้อม ในสัดส่วนที่สูงกว่าไปอุดหนุนนักเรียนที่เขามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างของเงินอุดหนุนเนี่ยยังเป็นลักษณะว่าต่อหัวก็จะเท่าๆกันทุกคนนะครับ
อืม
ครับผม
ครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาด้วยการใช้เอ่อบัตรสวัสดิการนี่จะเป็นยังไงฮะ
ก็ บัตรสวัสดิการก็ ก็เป็นแนวคิดว่านักเรียนที่เรียกว่ามีความยากจนหรือว่าจะมีความต้องการเนี่ย ก็น่าจะได้รับ เรียกว่าแต้มต่อหรือว่าได้รับการช่วยเหลือ มากกว่านักเรียนกลุ่มที่เขามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งบัตรสวัสดิการเนี่ยก็จริงๆคงทำได้หลายลักษณะนะครับหลายรูปแบบเช่นในเรื่องของค่าโดยสารรถประจำทางรถ บี ที เอส อะไรต่างๆนี้ก็สามารถที่จะ
อ๋อ
ทำได้นะครับสำหรับนักเรียน ที่ยากจนหรือจริงๆอาจจะให้นักเรียนทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ
นั่นสิฮะ
ที่ใช่ก็คืออาจจะให้ทุกคนได้ว่าเป็นส่วนลดในการเดินทางเพราะว่าถ้าปีละประมาณ เจ็ดพัน บาทเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับสำหรับสำหรับครอบครัวที่ยากจนในกรุงเทพเนี่ย
ครับ อ๋ออันนี้
รวมไปถึง ครับ
กับอันนี้เราจะรวมถึงเด็กมัธยมด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าเฉพาะประถมอย่างเดียว
โอ้อันนี้อันนี้คือ ทุกระดับเลยครับ
ทุกระดับเลยอ๋อเพราะว่าเด็กมัธยมผมจำไม่ได้ว่าเขาเริ่มเก็บค่าโดยสารรถเมล์ตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะชั้นชั้นอะไรนะครับผมจำไม่ได้ละ
เอารู้สึกว่าเขาจะดูความสูงนะครับถ้าจำ
อ๋อไม่แน่ใจเพราะสมัยผมมาเริ่มมัธยมเขาจะรู้ว่าโรงเรียนไหนมัธยมไง
ครับครับครับ
แต่ยุคนี้ผมไม่แน่ใจคิดยังไง
แต่ตอน ครับ
ครับกับเจอต่อฮะเจอต่อฮะ
ก็จริงๆครับผมก็ก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับที่อาจจะที่อาจจะสามารถทำเป็นบัตรสวัสดิการได้นะครับ
ครับ
หรือว่าอาจจะ รวมไปถึงเรื่องของพวกหนังสืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะสามารถที่จะเอาไป เข้าระบบสวัสดิการได้หรือว่าเรื่องของอาหารค่าอาหารกลางวันเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะคิดพลิกแพลงในการที่จะ
อืม ครับ
เข้าไปช่วยเหลือ นักเรียนได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เราก็ลองเสนอเป็นความคิดดูว่าเนื่องจากเราก็ดูหลักก็เห็นว่ามันมีเรื่องของความแตกต่างของค่าใช้จ่ายอยู่นะครับในระหว่างเด็กกลุ่มต่างๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่า
ครับ
เรามีระบบที่จะช่วยเหลือนักเรียนโดยเฉพาะคนที่เราก็เห็นข้อมูลหรือว่าเขาเป็นเด็กกลุ่มยากจนต่างๆเนี่ยแต่ว่าเขาก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียไปเนี่ยที่ปีหนึ่งก็อาจจะไม่น้อยนะครับ
ฮะ
ก็น่าจะสามารถที่จะเอามาเป็นการผ่อนปลนภาระของครอบครัวได้นะครับ
อืมครับแม่ฟังแล้วก็น่าสนใจเอาเป็นว่าแนวคิดนี้กำลังอยู่ในระหว่างการขับเคลื่อนขั้นตอนไหนแล้วครับ
เพราะจริงๆอันนี้เรายังยังไม่ได้ขับเคลื่อน
อ๋อยังไม่ได้ขับเคลื่อนอ่าฮะ
คือเหมือนกับว่าเป็นเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเขาก็มีการหาเสียงผู้ว่ากทมใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับตอนนี้อืม
แล้วก็ หลายหลายหลายผู้สมัครเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของ การอุดหนุนเด็กโรงเรียนกทมที่ยากจนนะครับโดยที่ทางกสศเนี่ยเราก็พยายามที่จะเรียกว่าทำข้อมูล
ครับ
เดี๋ยว ข้อมูลเป็นเชิงวิชาการที่เข้าไปสนับสนุนนะครับว่าเผื่อว่าใครเนี่ยอาจจะเรียกว่า ปิ๊งกับไอเดียเหล่านี้เนี่ยก็สามารถจะเอาไปใช้ได้จริงๆก็มีหลายคนที่ให้ความสนใจในแนวคิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับหลายๆพรรคที่เขาได้มีการพูดถึงแนวคิดนี้ครับ
ฮะ อืม ครับ หมายจริงๆมันน่าจะลงไปที่ท้องถิ่นด้วยไหมครับคุณภูมิศรัณย์
ใช่ครับจริงๆแล้วงบของการศึกษาในกทมเนี่ยก็เป็นเงินเงินของท้องถิ่นอยู่แล้วครับเขาก็มีอิสระในการที่จะบริหารจัดการได้
ครับ อ๋อถ้าเกิดเข้ามาใช้ตรงนี้ซะมันก็ช่วยบรรเทาอะไรได้เยอะแยะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะจัดรถรับส่งให้ฟรีอะไรประมาณนี้มันมันมีมันมีแนวทางไหมฮะตรงนี้
ใช่ ก็สามารถทำได้นะครับผมว่า
ทำได้มีงบประมาณอยู่
ถ้าเกิดว่า มีมีอยู่แล้วครับกทมมีมีงบอยู่แล้วอยู่ที่ว่าการจัดสรรมากกว่าว่าเขาจะเอาไปจัดสรรกับอะไรนะครับ
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของ โรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านหรือว่าการจัดสรรงบประมาณให้กับค่าเดินทาง ค่าโดยสารรถใน เขต พื้นที่ที่อยู่ ในเขตที่สำนักการศึกษานั้นรับผิดชอบอะไรเงี้ย
ครับ
ก็น่าจะสามารถพอทำได้เหมือนกันหรือว่าอาจจะใช้ลักษณะของรถโรงเรียนแล้วไปเบิกจ่ายจากกทมอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็มีหลายโมเดลที่สามารถทำได้นะผมว่า
อืม ก็ได้แล้วแต่ อ๋อ ครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันเอาเป็นว่าหลักๆตอนนี้วิธีคิดในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยมีประโยชน์ยังไงในการที่จะช่วยให้ เด็กมีความใกล้เคียงกันแล้วก็จะพัฒนาการศึกษาได้ยังไงฮะตรงนี้
ครับตอนจริงๆถ้าเกิดว่าเราดูประเทศที่ประสบความสำเร็จทางการศึกษาหลายๆประเทศนะครับ
ครับ
เด็กเนี่ยก็มักจะโรงเรียนโรงเรียนใกล้บ้าน
ฮะ
อันนี้ก็พูดถึงกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสแกนดิเนเวียอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
สาเหตุที่เขาเรียนโรงเรียนใกล้บ้านสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนแต่ละแห่งเนี่ยไม่ได้ต่างกันมาก
อ่าพอๆกัน
ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ตื่นแต่เช้าออกจากบ้านหกโมงตีห้าเพื่อที่จะ
ครับ
ไปเรียนโรงเรียนที่อยู่คนละมุมเมืองอะไรลักษณะนี้ที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นลักษณะนี้อยู่ก็คือพ่อแม่ก็ต้องพยายามที่จะให้ลูกไปเรียนโรงเรียนที่เรียกว่ามีคุณภาพดีแต่ว่าก็อาจจะเด็กก็ต้องตื่นเช้าต้องทานข้าวเช้าในรถอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำให้โรงเรียน
ฮะ
ใกล้บ้านเด็กเนี่ยมีคุณภาพได้นะครับ
ครับ
ลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มทรัพยากร ให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยมีความเสมอภาคกันหรือว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับโดยใช้กลไกต่างๆทางงบประมาณนะครับใช้กลไกเงินอุดหนุนหรือว่าใช้กลไกเรื่องของสวัสดิการต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ มันก็จะทำให้ เรียกว่าเด็กก็ไม่ต้องเหนื่อยในการตื่นเช้านะครับ
ครับ
แล้วเรื่องของ ความกดดันในเชิงวิชาการหรือว่าความกดดันที่ เรียกว่าจะต้อง สอบแข่งขันนะครับหรือว่าจะต้องไปติวเรียนพิเศษอะไรเนี่ยเพื่อให้เรียนทันเพื่อนที่อยู่โรงเรียนอื่นที่เขาอาจจะมีคุณภาพการศึกษาดีกว่าก็อาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในทางทฤษฎีเนี่ยเราสามารถทำให้โรงเรียนต่างๆที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยครับ
ฮะ ครับ
อย่างน้อยก็มีเรียกว่าทรัพยากรที่ใกล้เคียงกันมีคุณภาพของครูผู้สอนที่ใกล้เคียงกันนะครับ
อืม
มีเรื่องของหลักสูตรต่างๆภาษาที่สองภาษาที่สามหลักสูตรกิจกรรมเสริมพัฒนาการนะครับ
ครับ
หรือว่าเรื่องของ อินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยคือ แค่โรงเรียนในกทมโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะจัดสรรงบประมาณหรือว่าจัดสรรทรัพยากรให้มีความใกล้เคียงกันได้เนี่ยซึ่งจริงตอนนี้เขาก็เรียกว่ามีความใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับถ้าเทียบกับ
ใช่ใช่ใช่
โรงเรียนจากจากสพทเนี่ยโรงเรียนในกทมเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ ยกระดับได้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยโดยใช้กลไกทางเรื่องของการจัดสรรงบประมาณต่างๆเรื่องของสูตรเงินอุดหนุนหรือว่าเรื่องของสวัสดิการต่างๆบัตรอุดหนุนช่วยเด็กยากจนอะไรเงี้ยก็น่าจะทำให้เรียกว่าความเหลื่อมล้ำของโรงเรียนในกทมก็จะดีขึ้นแล้วก็โดยภาพรวมก็จะส่งผลไปถึงคุณภาพการศึกษาคุณภาพความเครียดเรื่องของการพัฒนาทางสังคมอารมณ์ของเด็ก
อืม ครับ อืม ครับ
ของพ่อแม่การ ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเป็นโดยรวมๆเนี่ยก็น่าจะเป็นกลไกที่ช่วยเรื่องของทุนมนุษย์ของเด็กในกทมได้พอสมควรครับ
ครับ ฮะแม้แต่ในต่างจังหวัดเนี่ยรู้สึกโรงเรียนของท้องถิ่นจะมีเฉพาะอนุบาลมั้งฮะใช่ไหมฮะ
อ๋อประถมก็มีครับประถมมัธยมก็เริ่ม
ไม่ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าชื่อ อนุบาลประจำจังหวัดอะเขาจะมีชื่ออนุบาลพิษณุโลกอนุบาลอะไรพวกนี้
ครับ
จะเป็นจะเป็นของเขาเป็นหลัก
อ๋อก็คือ ครับครับก็ส่วนใหญ่ก็อนุบาลประถมโรงเรียนเทศบาลอะไรต่างๆนะครับ
ฮะฮะทีนี้ถ้าถ้าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่ออกไปจากอำเภอเมืองหรือว่าเขตเทศบาลไปแล้วเนี่ย
ครับ
เอ่อแน่นอนว่าท้องถิ่นคงจะศักยภาพคงจะไปไม่ถึงเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าโอกาสที่จะร่วมมือกับโรงเรียนของสพทเพื่อพัฒนาเด็กตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
ก็ ในทางทฤษฎีก็คงเป็นไปได้ครับแต่ว่า ในทางปฏิบัติก็อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่เหมือนกันเท่าที่ดูนะครับครับเพราะว่า มันก็อาจจะเป็นเรื่องของระบบราชการระบบการบริหารจัดการงบประมาณต่างๆซึ่งมันก็จะมีความตายตัว
ฮะ กับ
อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ บางโรงเรียนเขาก็จะมีพวกโรงเรียนมันทำแบบโรงเรียนพี่น้องอะไรลักษณะนี้มีการช่วยเหลือ
ครับ
แลกเปลี่ยน
อืม
วิชาการกันนะครับในลักษณะของโรงเรียนแบบพี่น้องกัน
ครับ
หรือว่าอาจจะมีการแชร์เรื่องของครูเรื่องของทรัพยากรต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าต้องยอมรับว่าก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น เยอะมากนักนะครับ
ฮะ
หรือถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีลักษณะของว่าการแชร์ resource กันก็คือเอาโรงเรียนขนาดเล็กหลายๆแห่งที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยอาจจะ
ครับใกล้เคียงกันอืม
มาใช้ทรัพยากรส่วนกลางร่วมกันนะครับเช่นบางวันก็มาเรียนที่โรงเรียนนี้โรงเรียนนี้มีสระว่ายน้ำมีสนามกีฬา
อ๋อ
บางวันก็อาจจะรวมกันไปเรียนทำกิจกรรมที่โรงเรียนนี้อะไรเงี้ยเพื่อให้เรียกว่าไม่ได้เป็นการกระจายทรัพยากรเพื่อแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่
ครับ อืม
ก็คือพยายามรวบรวมทรัพยากรให้เรียกว่ามีการจัดสรร
ฮะ
เฉลี่ยกันเฉลี่ยเฉลี่ยกันอันนี้ก็เป็นแนวทางที่โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยเขาก็ทำอยู่แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนขนาดที่ไม่ได้เป็นขนาดเล็กก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะครับ
อืม ครับ
ที่เห็น
ครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องจะเรียกว่าไงดีต้องขอความ เอ่อร่วมมือกับทางหน่วยงานท้องถิ่นอาจจะลงไปถึงอบตเลยก็ได้ใช่ไหมครับเพราะเขามีพื้นที่ด้วยตรงนั้นอืม
ครับครับจริงๆอย่าง อย่างท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท้องถิ่นก็จะมีประเด็นว่า
ครับ
ความเข้มแข็งของ ผู้นำในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันหรือว่าความสนใจในเรื่องการศึกษาของ
นโยบายใช่ไหมฮะ
แต่ละใช่แต่ละทีมพัฒนาในท้องถิ่นเนี่ยรวมไปถึงทรัพยากรเนี่ย
อืม อ่า
ก็จะมีความแตกต่างกันถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่า จังหวัดหรือว่าท้องถิ่นที่มีงบประมาณเยอะหน่อยนะครับเป็นเมืองใหญ่ๆที่มีสามารถเก็บภาษีอะไรได้หรือว่ามีรายได้ต่างๆเนี่ยเขาหลายหลายท้องถิ่นในประเทศไทยเนี่ยเขาพัฒนาโรงเรียนที่เรียกว่าเป็นโรงเรียนเทศบาลในจังหวัดเนี่ย
ครับ ดีนะฮะดี
ทำได้ดีนะครับเดี๋ยวนี้ทำได้ดี
<laughs> ดีนะครับ
ดีเยอะมากเลย
ใช่ใช่
อาจจะ บางบางแห่งเนี่ยอาจจะคุณภาพสูงกว่าโรงเรียนในสวทด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า
ครับอืม
เขาก็มีเรียกว่าความคล่องตัวมากกว่าครับสามารถที่จะจ้างครูหรือว่าสามารถที่จะกำหนดหลักสูตรหรือว่าสร้างแรงจูงใจต่างๆเนี่ยได้มีความคล่องตัวมากกว่าโรงเรียนของสพทนะครับ
ฮะ ครับ
อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่ด้วยแต่ว่าโดยภาพรวมหรือว่าโดยหลักการเนี่ยครับท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่าความคล่องตัวมีความเป็นอิสระในการบริหารจัดการทั้งเรื่องของบุคลากรเรื่องของหลักสูตรเรื่องของงบประมาณเนี่ยที่จะดีกว่าโรงเรียนที่สังกัดของรัฐบาลนะครับ
ครับ อืม ฮะ
แล้วก็ เขาก็มีแรงจูงใจด้วยในการพัฒนา คุณภาพโรงเรียนเพราะว่ามันก็อาจจะ พ่อแม่ผู้ปกครองพอใจก็อาจจะทำให้สามารถที่จะได้รับเลือกตั้งในสมัยต่อๆไป นะครับเพราะถือว่าสามารถสร้างประโยชน์ให้กับท้องถิ่นในลักษณะนี้ครับ
ครับครับอ่ะต้องติดตามกันเอาเป็นว่าก็จะช่วยกันไปนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณภูมิศรัณย์ทองเลี่ยมนาคนะครับรักษาการผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับคุณผู้ฟังครับก็เรื่องของ บัตรสวัสดิการนักเรียนนะครับจะนำไปใช้ในรูปแบบต่างๆเป็นแนวคิดที่เสนอมา เป็นเรื่องที่ทำให้ลดความเหลื่อมล้ำของเด็กได้นะครับเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะไป ไปเรียนในที่ที่ดีๆได้หรือในความเข้าใจว่าเราคิดว่าดีนะฮะอาจจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งอาจจะมีจัดโปรแกรมเป็นการเล่นฟุตบอลเรียนพิเศษหรืออะไรทำนองนี้ก็ใช้นี่แหละครับบัตรสวัสดิการที่ว่านี่ให้เกิดประโยชน์นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าเรื่องเล่าเรียงนะครับขออภัยเดี๋ยวผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้เปิดให้จองกระปุกออมสินลวดลายพิเศษนะครับโดยท่านสามารถจองผ่านทาง จี เอส บี Metaverse ได้นะครับ มีจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กระปุกเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเปิดจองคำถามนะครับถามว่าเปิดจองไปจนถึงวันที่เท่าไหร่หรือหมดเขตวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพศอะไรนะครับคำตอบก็คือหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าไป ในเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กระปุก กิฟต์ อ่าขอไปครับ เมตาเวิร์ส ดอท จี เอส บี ดอท ที เอช นะครับสะกดตรงตัวเลยเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ ไปที่ห้องกระปุกกิฟต์นะครับแล้วหลังจากนั้นก็กดที่กิจกรรมจองสิทธิ์กระปุกออมสินแล้วก็กดจองสิทธิ์เข้าไปต่อจากนั้นก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บันทึกภาพหน้าจอแล้วก็ ถ่ายภาพหน้าจอเพื่อเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ มีขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินการต่อไปนะครับเอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ